ว้าว บรึนบรึนบรึน ถนนปลอดภัย
สวัสดีครับวินัยน้องน้ำใจพี่สติมีเรื่องดีๆมาบอกครับเป็นกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับการเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนด้วยมาตรการองค์กรมีหกหน่วยงานร่วมกันลงนามความร่วมมือไปเมื่อเร็วๆนี้เองครับมีกองบัญชาการตำรวจนครบาลกรุงเทพมหานครการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดและบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดโดยทั้งหกหน่วยงานได้ร่วมกันลงนาม MOU บันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนด้วยมาตรการองค์กรก็เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบการในพื้นที่เสี่ยงมีมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนโดยมีการจัดการอย่างเป็นระบบเพื่อให้พนักงานในหน่วยงานหรือสถานประกอบการที่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดอุบัติเหตุทางถนนสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์และปฏิบัติตามกฎจราจรครับ
แล้วการเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนด้วยมาตรการองค์กรจะต้องมีข้อกำหนดยังไงบ้างอะคะ
ทางผู้บริหารระดับสูงของแต่ละองค์กรจะกำหนดเป็นนโยบายขององค์กรให้มีกฎบัตรหรือข้อบังคับว่าด้วยความปลอดภัยทางถนนขององค์กรเพื่อให้พนักงานได้ยึดถือปฏิบัติโดยจะมีการกำหนดบทลงโทษหากฝ่าฝืนและการให้รางวัลหากปฏิบัติตามข้อบังคับและเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นการสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยให้แก่พนักงานในองค์กรละครับ
ดีจังครับ เท่ากับเป็นการป้องกันและลดการสูญเสียพนักงานในองค์กรที่ถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาองค์กรและประเทศชาติ แล้วก็ยังเป็นการแสดงถึงความรักความห่วงใยพนักงานที่ทำงาน รวมทั้งช่วยลดต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายกรณีที่พนักงานของบริษัท ประสบอุบัติเหตุทางถนนอีกด้วยครับ อุบัติเหตุทางถนนเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ มาร่วมการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน เริ่มจากตัวเรา ครอบครัวเรา องค์กรของเราและขยายสู่สังคม เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
ถนนปลอดภัย คนไทยปลอดภัย มีสติ มีวินัย มีน้ำใจ อุบัติเหตุจากรถแจ้งเหตุทันทีที่บริษัทกลาง โทร หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง